สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมาพ้อกันแล้วนะครับผมนุ๊กนิคพาชิมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวขาหมูนะครับ พี่น้อง ข้าวขาหมูซื้อเขาเจ้ามาครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับผม มื้อนี้เป็นเมนูแบบ อาหารจานเดียวครับ มีลูกโดดนำครับ พี่น้อง ร้านประจำเด้ครับนี่ มาพี่น้องมาแซ่บนำกันนะครับ อันนี้ส่วนมัน มาพี่น้องมา แซ่บคือเก่าครับร้านประจำ คำใหญ่ๆเลยครับ มื้อนี้บ่มีผักนะครับ มันเป็นเมนูที่บ่ต้องกินกับผักนะพี่น้อง แกมหัวหอมเลยพี่น้อง ไข่ แซ่บครับพี่น้อง ลูกโดดครับ กินกับหอมก็เข้ากันอยู่เด้อพี่น้อง โล่งดีครับ บ่ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้อง บู๊ย แซ่บครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูข้าวขาหมูนะครับ มาสู่พี่น้องกินนะครับผม ร้านประจำนะครับ แซ่บของเพิ่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตาม และให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผม ตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ โรคภัยก็อย่าได้มีนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา นุ๊กนิคก็สิขอตอบแทนพี่น้องโดยการหาเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินนะครับผม มาสู่พี่น้องรับชมเบิ่งครับ เอาพี่น้องบ่ว่าหลายครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ